สวัสดีค่ะ อร่อยถึงถิ่นวันนี้พามาทานก๋วยเตี๋ยวป้าพรนะคะสูตรโบราณที่อยุธยาค่ะ ปักหมุดมาได้เลยนะคะ มิชลิน 4 ปีเลยนะคะ 22 23 24 25 ค่ะ ไปดูกันค่ะ เครื่องเยอะมาก
มาเร็วหิวน้ำเลยอ่ะ
ป้าพรนั่งอยู่ค่ะ
หิวน้ำเลย
โอ้หมูแดง ลูกชิ้น
นี่วันนี้นางต้องไปดูอีกแล้ว
แคะ เครื่องปรุงนะคะโอ้โหมีเผือกด้วย
เขามาถึงเย็นเนี้ย6 โมง
ป้าพรกำลังทานน้ำค่ะ ชามเล็กๆนะคะ
นี่ พี่บอกแล้วใช่ไหม
นี่นะคะป้าพรค่ะ ข้างในร้านนะคะวันนี้เรามาตั้งแต่เช้าเลยค่ะ9 โมง ก็เลยไม่ต้องมีคิว นะคะ มาแล้วนะคะอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ บะหมี่ต้มยำ อันนี้บะหมี่ต้มยำนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ ลูกชิ้นแคะค่ะนี่มีเผือกด้วยลูกชิ้นแคะนี่ลูกชิ้นแคะค่ะ ส่วนเส้นเล็กนะคะ เส้นเล็กที่นี่เขาจะ เส้นใหญ่กว่าปกตินะคะแล้วก็อันนี้แห้งค่ะต้มยำแห้งเย็นตาโฟเส้นเกี๊ยงอีนี่ก็แห้งเหมือนกันมาชิมกันค่ะอร่อยแน่นอน แล้วก็นี่นะคะ มาถึงปุ๊บเนี่ยเรานั่งโต๊ะ2ค่ะสแกนสั่งนะคะ ทันสมัย มากๆค่ะ เส้นอร่อยมากค่ะ อร่อยจริงๆเส้น นะคะเดี๋ยวเราจะกิน อันนี้รับรองว่าอร่อยแน่นอนเหมือนกันค่ะ อร่อยถึงถิ่นนะคะพามาทาน ก๋วยเตี๋ยวต้มยำป้าพรค่ะอยุธยา หมูแดงอร่อยมากค่ะนุ่มเด้งเนื้อหนึบนะคะเส้นไม่บางเกิน เห็นไหมคะไม่บางเกิน ออกรสชาติหวานๆ เย็นตาโฟมีเห็ดหูหนูขายด้วยนะคะ แต่ละชามนี่คือชามเล็กๆนะคะ35 บาทค่ะ กินเต็มอิ่มเส้นดีมากค่ะ เส้นเล็กหรือเส้นกลางของป้าเนี่ยนะคะ อร่อยจริงๆดีมากเลยค่ะ เราต้องลองแบบไม่ต้มยำด้วยค่ะ น้ำซุปธรรมดา ธรรมดาเลยค่ะเส้นนะคะ โอ้โห อร่อยค่ะ อร่อยค่ะน้ำหอมมาก